การสร้างตัวตนก็จะแบ่งเป็น สอง อย่างใช่ไหมล่ะ สร้างตัวตนแบบหน้าร้านหรือโลกออฟไลน์ คุณเป็นเซลล์ขายของ หรือการมาพูดหน้ากล้องแบบครูแซม มันก็จะต่างกันแล้วก็ get แล้ว ทีนี้นะครับพอคุณเข้าใจเหตุผลทุกอย่างแล้วว่าทำไมเราต้องมาสร้างตัวตน วันนี้เนี่ยการสร้างตัวตนเนี่ยคุณนึกถึงเหตุการณ์ขอบคุณมากนะครับป้าแต้วที่ช่วยกดแชร์ครูแซม คุณนึกถึงเหตุการณ์เซลล์แล้วกันเนาะถ้าคุณนึกภาพไม่ออกเวลาครูแซมกล่าวถึงเรื่องของการสร้างตัวตนเนี่ยให้คุณนึกถึงนะว่าคุณเป็นเซลล์คนหนึ่งเป็น sales person นะครับเป็นคนคนหนึ่งที่ต้องการที่จะขายของอะไรบางอย่าง ให้นึกแบบนี้ไว้ก่อน จะได้ไม่งงแล้วก็ไม่สับสนเวลาครูแซมอธิบายไปนะ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณจะเริ่มสร้างตัวตน ข้อแรกนะครับ คุณต้องรู้นะครับว่า เขียนแบบนี้นะทุกคนคิดให้ออกว่าคุณอ่ะเป็นใคร นี่ข้อแรกเลยนะ